ปั้นเร็วจังอะ โอ้ เหยื่อปลาตะเพียนหรือเปล่าเนี่ย
ใช่ครับผมเหยื่อถ้าวันนี้ตะเพียนกินก็เหยื่อตะเพียนนั่นแหละ
<laughs>
ถ้ากินปลานิลก็เหยื่อปลานิล ไม่เดี๋ยวช่วงบ่ายตะเพียนไอ้ปลานิล
โอ้ยช่วงบ่ายปลานิลจะเยอะใช่ไหม
ใช่เหยื่อผมเนี่ยช่วงเช้ากินตะเพียน
<laughs>
ช่วงบ่ายนี่เป็นปลานิล
เอาจัดไป
เพราะตอนนี้มันกินตะเพียนก็บอกตะเพียนไงถูกไหม
<laughs>
ฮะ
สูตรสูตรสูตร
ไม่เดี๋ยว คุยกับสองคนนั้นเดี๋ยวพี่คนเสื้อขาวเนี่ยมันรู้หมด เดี๋ยวเขาซื้อสูตรมาใส่ เดี๋ยวเขาใช้สูตรเยอะเกินเดี๋ยวเขาไปซื้อใหม่
<laughs>
ปลาร้าดิ ถ้าได้ปลาร้ามาก็ไม่ไหวแล้วว่า สุดปลาร้าเลย
สุดปลาร้า
โอ้เกินไป
ทำเอง โอ้ตะเพียนตัวนั้นตัวใหญ่จัง
มีตัวนี้ตัวใช้ได้นะ ตัวนี้มันกินเลย
ที่เหลือไปซูมเอาจะเอาขนาดไหน
ฮะ
โอ้โห เหลือตุ้มเอาดิ <laughs> มันต้องสูงมันก็ใหญ่อยู่แล้ว
เอา ถ่ายกล้องกับหัวกับหางอีก เดี๋ยวไปตัดต่ออีก
เราไปตัดต่อใหม่ ช่วงไหน